สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำร้านลับสุดยอดนะครับเป็นร้านที่เจอโดยบังเอิญคือวันก่อนสั่งอาหารแล้วมารับที่ร้านนะครับแต่ว่ามาถึงแล้วปรากฏว่าหาร้านไม่เจอครับป้ายก็ไม่มีแล้วก็อยู่ค่อนข้างลึกลับนะครับร้านจะอยู่อยุธยาแถวบ้านผมเองแหละถ้ามาเนี่ยวิ่งเส้นสายเอเชียนะครับขาเข้าอยุธยานะแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายมาเส้นสามห้าหกเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีนะครับขับมาเรื่อยๆจะเจอสะพานก่อนขึ้นสะพานให้ตีไฟเลี้ยวขวาก่อนเลยสังเกตป้ายโครงการเออร์บาน่านะครับแล้วก็เลี้ยวมาเลยจะเจอเป็นบ้านไม้เก่าแบบนี้แต่ว่าสวยและขลังมากครับมีที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะครับที่เนี่ยเปิดมาเก้าปีจะสิบปีแล้วครับจะรู้กันแค่ลูกค้าประจำว่าที่เนี่ยอาหารอร่อยนะครับแล้วก็ไม่เคยมีช่องไหนมารีวิวน่าสนใจมากครับอาหารที่นี่จะเป็นอาหารพื้นบ้านแม่ครัวมีแค่นี้แหละครับคือทำกันเองแต่ว่าฝีมือแต่ละคนต้องบอกว่าไม่ธรรมดาคุณยายนะครับอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วเป็นแม่ครัวมือหนึ่งของที่นี่เป็นเจ้าของสูตรแล้วก็เป็นคนลงมือทำเองด้วยอดีตเนี่ยเคยเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงมาก่อนนะครับกำลังโชว์ฝีมือการทำต้มข่าไก่ลีลายังคล่องแคล่วว่องไวเหมือนเดิมนะครับเมนูธรรมดานี่แหละแต่อร่อยมากอยากจะบอกว่าเป็นต้มข่าไก่ที่อร่อยที่สุดร้านหนึ่งที่เคยกินมาแล้วนะครับแล้วก็รสชาติมันเป็นต้มข่าที่ละมุนละไมเปรี้ยวเค็มตัดหวานนิดๆ perfect มากครับแล้วก็ต่อด้วยต้มโคล้งเนี่ยแหละครับเมนูโบราณที่กินเมื่อไหร่ก็อร่อยเป็นต้มโคล้งปลากดย่างครับใส่น้ำพริกเผาสูตรเด็ดของทางร้านเหมือนกันกลิ่นหอมใบกะเพราหอมปลาย่างใส่เห็ดด้วยนะครับเสิร์ฟมาในหม้อไฟนะครับซดแล้วรู้สึกโล่งสดชื่นช่วยตัดเลี่ยนกับแกงกะทิได้ดีทีเดียวจานนี้เป็นกบทอดกระเทียมครับกระเทียมเยอะมากต้องแหวกกระเทียมเข้าไปถึงจะเจอกบแบบนี้นะครับกบทอดกรอบๆแล้วก็โรยกระเทียมเจียวเองสดใหม่โรยมาให้แบบล้นชามแบบนี้เลยนะครับกระเทียมเนี่ยเขาก็จะปรุงรสมาแล้วนิดหน่อยตักแค่กระเทียมกินเปล่าๆยังอร่อยเลยนะครับแล้วก็จะมีสามชั้นทอดน้ำปลาเมนูง่ายๆแต่ก็สั่งกันแทบทุกโต๊ะเหมือนกันสามชั้นที่นี่พิเศษอย่างหนึ่งคือเขาจะหมักมาได้รสชาติกำลังดีและไม่มีหนังนะครับมีแค่เนื้อกับติดมันนิดหน่อยแล้วก็อันนี้เป็นผัดสามเหม็นครับมีกระเทียมชะอมสตอผัดรวมกันใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่กระเทียมโทนอร่อยมากคือพอกินด้วยกันแล้วเนี่ยจากของที่มันมีกลิ่นแรงเนี่ยมันกลายเป็นหอมอร่อยขึ้นมาทันทีนะครับแล้วนี่ก็แม่ครัวอีกคนนึงนะครับเป็นคุณแม่เจ้าของร้านอดีตก็เคยเป็นแม่ครัวทำงานในโรงแรมมาก่อนเรื่องฝีมือการทำอาหารนั้นเฉียบขาดไม่แพ้กันอยากให้มาลองนะครับตอนนี้กำลังทำแกงยี่หร่าปลาสายยูนะครับส่วนตัวนี้คือปลาเนื้ออ่อนครับหนักประมาณหกขีดที่นี่เขาขายตามน้ำหนักนะครับขีดละหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวจะมาทำฉู่ฉี่เอามาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ไปนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะมีปลาแม่น้ำอื่นๆอีกเยอะเลยเช่นปลาคังปลาสายยูวันนี้เขาจะมาทำผัดใบยี่หร่าพริกแกงของคุณยายเนี่ยจะทำเองนะครับหอมเครื่องเทศสมุนไพรแบบจัดเต็มปลาสายยูก็ไปนึ่งก่อนนะครับแล้วน้ำแกงเนี่ยก็จะทำแบบน้ำนิดหน่อยนะครับใส่ใบยี่หร่าที่จะมีกลิ่นหอมฉุนเผ็ดร้อนเป็นเอกลักษณ์นะครับเสิร์ฟในหม้อไฟร้อนๆแบบนี้เหมือนกันอันนี้รสชาติจะออกไปทางแกงป่าแต่ใส่กะทินิดนึงปลาสายยูเนี่ยเนื้อมันจะแน่นเหมือนปลาสวายแต่ว่ามันน้อยกว่าแล้วก็หนังบางกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้ยายกำลังทำน้ำพริกแกงฉู่ฉี่เลยนะครับผัดเคี่ยวกะทิให้แตกมันปรุงรสให้ออกหวานๆเค็มๆสไตล์โบราณแล้วก็เอามาราดบนปลานึ่งที่เตรียมไว้น่ากินมากครับหน้าตาเนี่ยให้คะแนนเต็มร้อยเลยส่วนรสชาติเนี่ยเป็นแกงฉู่ฉี่ในฝันเลยนะครับมีความเผ็ดกลมกล่อมหอมพริกแกงปลาเนื้อนุ่มอร่อยมากและตัวใหญ่จริงๆแล้วที่คุณพ่อกำลังสับอยู่นี่คือปลาตะเพียนนะครับเป็นเนื้อล้วนไม่มีก้างสับละเอียดแล้วก็ปั้นเป็นก้อนทอดแล้วก็เอามาทำลาบแซ่บๆนะครับปลาตะเพียนก็เป็นปลาที่กำลังฮิตตอนนี้เลยจากละครเรื่องพรหมลิขิตนะครับเนื้อมันจะอร่อยมากแต่ก้างเยอะหน่อยนะครับเวลาเอามาทำอาหารเนี่ยต้องระวังกันดีๆเมนูนี้จะใช้เวลาเตรียมนิดนึงแต่รับรองอร่อยแน่นอนครับแล้วก็นี้เจ้าของร้านเข้ามาให้ชิมนะครับเป็นหมูแดง homemade เป็นส่วนสามชั้นเอาหนังออกหมักหนึ่งวัน ย่างอีก สาม ชั่วโมง แล้วก็รมควันต่ออีก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ชิ้นนี้น้ำหนัก สอง ขีดราคา สองร้อย บาท มันจะจุยซี่มากครับ รสชาติมันจะซึมเข้าไปในเนื้อ หวานเค็มกำลังดี ถ้าเอาไปทำข้าวหมูแดงน่าจะอร่อยแน่นอน ปิดท้ายด้วยเมนูสำหรับเด็กๆครับ เป็นไก่กรอบซอสมะนาว ไก่ทอดบางกรอบ มีคะน้ากรอบและซอสมะนาวสูตรพิเศษของทางร้านมาให้ จานนี้อร่อยสดชื่น ครีมมี่ ครบรสครับ ร้านคุณของไม้เปิดทุกวันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นไปจนถึง สี่ทุ่มครับ มากันได้เลยร้านนี้ภูมิใจนำเสนอมากมาย อาหารอร่อยบรรยากาศบ้านๆ เพราะว่านั่งกินในบ้านนะครับ ส่วนใครที่อยู่แถวตัวเมืองอยุธยาไม่อยากเดินทางมาไกลกลัวหลง ยังไงก็สั่ง Delivery ไปกินที่บ้านกันได้เลยครับ พิกัดและรายละเอียดแปะไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ